สวัสดีจ้าพี่น้อง เจอกับว่าเพนอีกแล้ว วันนี้พามาสวนจ้า พามาดายหญ้าหน่อย มาดูพ่อ พ่อใหญ่ดายหญ้า วันนี้พามาเที่ยวสวน อากาศดีๆวันนี้ สวยๆ หญ้ารกจังเลยทุกคนอ่ะ ขึ้นหนาตึบเลย ก็เลยต้องมา มาไดครั้งนี้ก็จะทิ้งไว้นู่นแหละ ถึงหน้าหนาวเลยทุกคน ถึง นี้ก็คงไม่มา คงไม่มาไดแล้ว ไดครั้งนี้แล้วก็ทิ้งไว้เลย จะไดอีกทีก็ตอน ปีหน้าใหม่เลย รกจังเลยเนี่ย ดูหญ้าหนาตึบเลย แล้วย้ายรถแล้วมั้ง แล้วก็ไม่ดับเครื่องด้วยนั่นน่ะ บรรยากาศ แกย้ายรถแล้วเนี่ย อ๋อ ถอยรถไว้ตรงนี้ มันก็จะไดตรงนั้น บรรยากาศดีแดดร้อนวันนี้ แต่ก็หนาวหน่อยๆ ป้าเพนยังใส่เสื้อหนาว เตรียมธงเสือมายังไม่ได้ ปูเลย ดูแกไดหญ้า วันนี้อากาศดีต้นไม้ก็กำลังแบบสีเหลืองเลย ใบมงใบไม้ กำลังเหลืองกำลังจะหล่นทุกคน ให้ดูต้นกล้วยป้าเพนนี่ ซื้อที่คุมมาแล้ว เดี๋ยวก็จะคุม มาปลูกต้นกล้วยไว้หน่อย อันนู้นต้นนุช หาเส้นนุชเหรอทุกคน อันนี้ต้นเก่าลัก ปลูกไว้สองต้น <laughs> สองปีแล้วเนี่ย เพาะเองทุกคน เอามาเพาะไว้ทิ้งไว้ที่สวน เอ่อ ไม่รู้กี่ปีจะได้กิน เพาะไว้ให้ลูกอ่ะ ตัวเองไม่รู้จะอยู่ได้กินหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่อีกต้นหนึ่ง นี่ ใบเหลืองๆอ่ะ เมื่อวานนี้มาพรวนดิน แล้วก็เอาดินปุ๋ยใส่เขาให้เขาหน่อย ใบแดงแล้ว แต่เขาไม่ตาย ที่จริงมันโตแบบนี้นะ ลูกเขยเขามาตัด ไม่รู้ เขาไม่คิด เขาคิดว่าเป็นต้น อะไรตัดไดหญ้าไดของเราไปด้วย เออ อันนี้เก็บไปหมดแล้ว ใบซบแล้ว อันนี้ยังไม่ได้เก็บเลย แอปเปิลเนี่ย เดี๋ยวก็จะเก็บให้หมดเลยแหละเนี่ย เก็บไปไว้ให้ สามีเขากิน เดี๋ยวว่าจะช่วยแกก็ไม่รู้จะไดไหวเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยน่ะ ทุกทีเป็นเครื่องเล็กจะมีจะมีเครื่องไดหญ้าอีกเครื่องอันเล็กนะ ที่อย่างถ้ามันเต็มถุงแล้วต้องถอดเทอ่ะอย่างนั้นประเพณ ประเพณได มันไม่หนัก อันนี้เครื่องมันหนักทุกคน เตียนและตรงนั้น อ่าเดี๋ยวตรงนี้ยังเลย นู่นไร่สตรอเบอรี่ทุกคน ของนักบาน ของของบริษัทเขาบริษัทก็นู่นอยู่ค่ะ ไปตรงนู้นอีก ไร่สตรอเบอรี่ของปีกายนี้นะเขาปลูก ปีกายนี้ก็ปลูกสตรอเบอรี่ ปีนี้ก็ปลูกอีก นั่งร้านค่ะ นั่งร้านของปีกายนี้อันนู้น นั่งร้านเหล็กอ่ะ ถ่ายบ่อยแล้วบรรยากาศแถวนี้ นี่สวนประเพณรกอยู่เนี่ย อืมอันนี้เครื่องก็เครื่องอย่างที่ก็ตัดเมื่อวานก็มาตัด อืม ต้นมะเขือเทศยังเหลืออยู่ เหนื่อยแล้วมั้งอ้าปากหวอแล้วน่ะ ลูกชายเขาไม่สบายไงเลยมันมาช่วยไม่ได้ ติด ติดไข้มา จากที่ทำงาน อยากช่วยสามีแต่กลัวช่วยไม่ไหว อืมเดี๋ยวรอให้แกเหนื่อยก่อน <laughs> เตียนแล้วทุกคนถ้าเตียนแล้วก็หน้าเดินหน้านั่งหน้าเดินเล่นเนี่ย เตียนแล้วเห็นว่าตรงนั้นยังรกอยู่เลย สองสามชั่วโมงอะไรกว่าจะเสร็จข้างหลังยังไม่ได้ตัดเลยทุกคน อันนี้เป็นช่วงหน้า วันนี้วันเสาร์แกไม่ได้ทำงานไง ก็เลยต้องออกสวน ขอถ่ายสักหน่อย เอาคลิปลงทุกคน ปีนี้ต้นแอปเปิลอันนี้ไม่ได้กินนะทุกคน ออกแค่สองสามลูกเอง แต่ว่าปีก่อนนู้นดกน่าดูเลยปีกายนี่กลับไม่ออก ต้นนี้ป้าเพนชอบกินสีส้ม ต้นนู้นสามีเขาก็จะกิน มีอยู่กี่ต้นเนี่ย มีอยู่ห้าห้าต้นนะ ข้างหลังอีกสองต้น เดี๋ยวปีหน้าจะเอาเครือเช่นมาปลูก แล้วก็ลูกไอ้เปลาเม่นปลูกไว้ลูกกินป้าเพนก็เตรียมไม่นี่มาขนฮักแค่จะมาพรวนดินก็ขี้เกียจทุกคน โอเคนะทุกคนคลิปนี้ป้าเพนป้าเพนลาไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า วันนี้พามาสวน เห็นบรรยากาศดีๆ ก็เลยออกสวนมาถ่ายคลิปสักหน่อย สามีเข้ามาดายหญ้า ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า คลิปนี้ลาไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า Thank you บ๊ายบาย.